ติดตามนะพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ย รู้ว่าเราเองเป็นอะไรครับเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์เจ้าคนที่คนประพันธ์พระคัมภีร์เขียนพระคัมภีร์นะครับคือใครครับ คือพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นการที่เราจะเข้าใจข้อเขียนนั้นเราต้องการพระวิญญาณที่จะช่วยเราอยากให้พวกเราก้มศีรษะลงและอธิษฐานด้วยกันเพื่อขอพระวิญญาณที่จะสอนเรา พระองค์เชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ สอนเราช่วยเราให้เราได้เข้าใจ ว่าเราจะได้รู้ว่า สิ่งที่พระองค์มีพระประสงค์ให้เราทำนั้นคืออะไร ขอพระวิญญาณของพระองค์เปิดตาใจเรา เปิดหูเรา เปิดใจของพวกเราเพื่อจะรับพระคำของพระเจ้าด้วย เราอธิษฐาน ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า ตอนนี้เนี่ยเป็นตั้งแต่บทที่ 13 เป็นต้นไปเนี่ย จนกระทั่งนะจบบทเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่พระเยซูคริสต์เนี่ยใช้เวลาเนี่ยอยู่กับใครครับ สาวกของพระองค์หรือจะใช้คำว่าเป็นคืนสุดท้าย หรือเป็นชั่วโมงสุดท้ายอะไรก็ตามที่เป็นสุดท้ายสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยล้วนแต่ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะ สำคัญทำให้คิดถึงเรื่องของ วันหนึ่งเนี่ยคุณพ่อเขาเรียกผมไปบอกให้สุชาติไปด้วยกันผมก็ไม่ทราบว่าตอนนั้นยังเล็กๆอยู่ ก็ไปถึงก็ปรากฏว่าก็ไปญาติไปเยี่ยมคุณปู่นะพอไปถึงพ่อก็เห็นญาติพี่น้องของคุณพ่อเนี่ยอยู่รายล้อมคุณปู่ที่โรงพยาบาล นะก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ญาติพี่น้องเนี่ยทำไมครับ อยู่ด้วยกันนะแล้วคุณปู่ก็กำลังจะทำไมครับเสียชีวิตนะแล้วสิ่งที่คุณปู่พูดเนี่ยกับคุณพ่อแล้วก็กับลูกๆทุกๆคนเนี่ยก็เป็นคำกำชับหลายเรื่องด้วยกันโดยเฉพาะคำกำชับเกี่ยวข้องกับเรื่องของการให้อะไรครับ ให้มรดก ยิ้มเลยนะทุกคนชอบเพราะฉะนั้นสิ่งที่สุดท้ายอะไรก็ตามที่เป็นคำพูดสุดท้ายเป็นคำสั่งสุดท้ายเป็นคำกำชับสุดท้ายนั้นสำคัญไหมฮะ สำคัญมากทีเดียวอันนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ย พระเยซูเนี่ยจะถูกอะไรครับ ถูกจับนะเพราะฉะนั้นพระเยซูเนี่ยได้อยู่กับสาวกกี่คนนะ แท้ที่จริงมี11คนในตอนนี้ ในข้อที่31นะเมื่อเขาออกไปแล้วเขานั้นคือใคร เขานั้นคือ ยูดาสนะยูดาสได้ออกไปจากห้องนั้นแล้วพระเยซูก็ทำไมครับก็บอกพวกเขา เพราะว่ายูดาสนั้นไม่สมควรนะที่จะได้ยินบัญญัติอันนี้ที่พระเยซูกำชับพวกเขา วันเมื่อเขาออกไปแล้วนะพระเยซูคริสต์เนี่ยก็พูดถึงเรื่องของการที่พระองค์จะได้รับเกียรติข้อ31นะบอกว่าเกียรติที่พระองค์ได้รับนะถ้าเราสังเกตดูคำว่ารับเกียรติให้เกียรตินะครับแล้วก็พระบิดาให้เกียรติเนี่ยล้วนแต่สิ่งที่พูดถึงสิ่งที่พระเยซูคริสต์จะทรงกระทำนั่นก็คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์จะต้องเผชิญก็คือบนไม้อะไรครับ บนไม้กางเขนข้อ31เนี่ยพระเยซูก็พูดถึงการจากไป แหมพูดถึงการจากไปนั้นไม่ดี ผมจำได้คุณปู่ก็พูดว่าเนี่ย คงอีกไม่นานจะอยู่มีชีวิตรอดมันกำชับลูกๆเนี่ยทุกๆคน ว่าพูดถึงการจากไป เหมือนการจากไปพระเยซูบอกว่าสิ่งที่พระองค์จะไปเนี่ยสถานที่พระองค์ไปเนี่ยสาวกไปได้ไหม ไปไม่ได้ นะพวกเราเองก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะไปหรือว่าใครอยากจะไปครับ
ยัง
ยัง <laughs> ทำไมถึงไม่อยากจะไป
ยังรับใช้ไม่เต็มที่
เพราะฉะนั้นพระเยซูจึงพูดนะขณะที่พวกเขาเองอยู่ด้วยกันเนี่ย พระเยซูเนี่ยได้กำชับพวกเขา ขณะที่เขาเองดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้เขาควรที่จะทำอะไรบ้างอยู่ในข้อที่นะ34นะครับในข้อ34เนี่ยให้เราอ่านพร้อมกันดีครับข้อ34นะ เราให้บัญญัติใหม่ไว้แก่เจ้าทั้งหลายคือให้เจ้ารักซึ่งกันและกัน เรารักเจ้าทั้งหลายมาแล้วอย่างไรเจ้าจงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น นะพระเยซูคริสต์ได้พูดบอกว่าเราให้บัญญัติอะไรครับใหม่ ไว้แก่ใครครับไว้แก่เจ้าคือให้เจ้าทั้งหลายรักกันและกัน นะบัญญัติใหม่ผมอยากจะพูดคำว่าบัญญัติใหม่บัญญัติใหม่นี่หมายถึงอะไรครับ หมายถึงอะไร นะบางครั้งเราคิดถึงว่าใหม่ก็คือสิ่งที่ไม่เคยอะไรครับ ไม่เคยสอนไม่เคยพูดมาก่อนแต่แท้ที่จริงที่พระเยซูคริสต์พูดถึงบัญญัติใหม่ นะครับไม่ใช่หมายถึงคำสอนใหม่ ไม่ใช่หมายถึงสิ่งที่แปลกใหม่หรือสิ่งที่เป็นคำสอนที่เพิ่มเติมเข้ามานะ แต่ว่านะเป็น
About the commandment.
คำว่าใหม่นี่หมายถึงว่าความรักแบบใหม่ หมายถึงว่าความรัก
พระเยซูให้
ที่พระเยซูบอกพวกเขาให้รักกันและกันเนี่ยไม่ใช่เป็นความรักแบบเดิม ไม่ใช่เป็นความรักแบบในคนในพระคัมภีร์ เก่าที่เขาทำกันแต่เป็นความรักแบบพระเจ้าซึ่งพระคัมภีร์ในภาษาพระคัมภีร์นะหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่าความรักแบบ
Agape.
อากาเป เป็นความรักที่สูงที่สุดเป็นความรักที่พระเจ้าเนี่ยได้มีต่อใครครับต่อมนุษย์ หรือคำรักแบบใหม่นี่หมายถึงว่า โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านทางชีวิตใหม่ของคริสเตียนเนี่ยสามารถที่จะช่วยพวกเราทุกคนที่จะรักพี่น้องของพวกเราเป็นความรักแบบอากาเป เราไม่สามารถที่จะรักพี่น้องของพวกเราและรักโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนด้วยความรักแบบอากาเปได้ถ้าปราศจากการช่วยเหลือของใครครับ ของพระเจ้าหรือของพระวิญญาณบริสุทธิ์เจ้านั่นเอง วันก่อนนี้ผมมีโอกาสได้เจอนะบทความหนึ่งเขาพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนนี้ชื่อแตงโมภัทรธิดา ไม่ทราบใครรู้จักไหมเป็นใครครับ
เป็นดารา
เป็นดารา นะ พี่ตู้รู้จักไหม
เป็นลูกนักการเมือง
เป็นลูกนักการเมืองด้วย
ใช่
ใช่ ผมได้ยินเข้าใจว่าเป็นนักเป็นดาราที่มีชื่อเสียง แล้วเขาเองเนี่ยก็กลับใจเนี่ยมาเป็นคริสเตียน ใช่โอ้ มีดารานี้กลับใจมารู้จักพระเจ้ามากทีเดียวเขาเขียนในวัน วาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็บอกว่าวันแห่งความรักขอมอบความรักเนี่ยให้กับคนหนึ่งนะซึ่งหนูเนี่ยก็ไม่เคยคิดก่อนว่าจะรักเขาได้ แต่วันนี้เนี่ยหนูเนี่ยมีพระเจ้านำชีวิตหนู พระเจ้าเปลี่ยนแปลงหนูอย่างมากมายและเปลี่ยนความคิดเห็นแก่ตัวเป็นความเข้าใจเพื่อนเปลี่ยนความรักเป็นเปลี่ยนความชังเป็นความรักเปลี่ยนจากคนที่มีใจแข็งกระด้างให้อ่อนโยนเปลี่ยนจากคนที่ใจเจ็บแค้นเป็นคนที่มีสันติสุขให้อภัย ได้รักเหมือนอย่างที่พระองค์และถ้าพระองค์ไม่รักไม่ให้อภัยหนูหนูก็คงไม่รู้จักที่จะรักแม้กระทั่งศัตรูนะที่หนูเกลียดชัง เขาบอกว่าเขาเองเป็นคนที่มีใจโกรธเกลียดผูกอาฆาตพยาบาทไม่ชอบคนคนหนึ่งที่เขาทำกับเขาไม่ใช่นะที่เขาไม่ชอบแต่เมื่อเขามาเป็นคริสเตียน แล้วพระเจ้าประทานหัวใจความรักนี้เนี่ยให้กับเขา แล้วเขาก็เขียนลงใน Facebook นะ แล้วก็กระจายข่าวนี้แพร่ออกไปเพราะว่าเขาเป็นคนอะไรครับมีชื่อเสียง นะแล้วก็เขาเองก็ทำไมครับเป็นพยานว่า เหมือนกันนะพระเยซูบอกว่าเราให้บัญญัติใหม่คำว่าบัญญัติใหม่เนี่ยไม่ใช่แต่สิ่งที่ใหม่แต่แท้จริงเรื่องของความรักเป็นสิ่งที่พระเยซูหรือพระคัมภีร์พูดถึงในพระคัมภีร์อะไรครับเดิมแล้ว แต่ว่าบัญญัติใหม่หมายถึงว่าด้วยท่าทีใหม่ด้วยการช่วยเหลือที่มาจากอะไรครับพระเจ้าด้วยความรักแบบใหม่เป็นความรักแบบอะไรครับอากาเปซึ่งเราไม่สามารถทำได้ด้วยตัวของเราเองถ้าปราศจากการช่วยเหลือของใครครับ ของพระเจ้าหรือของพระวิญญาณ บริสุทธิ์ พี่น้องครับเรา พระคัมภีร์บอกพวกเราต่อไปเขาบอกว่าทำไมให้กับเจ้าทั้งหลายคือให้เจ้าทั้งหลายอะไรครับ
รัก
รักซึ่งกันอะไรครับและกันให้เรามาดูครับคำว่ารักซึ่งกันและกันนี่มีพูดหลายครั้งด้วยกัน รักซึ่งกันและกัน พระเยซูคริสต์บอกว่าให้เรารักซึ่งกันและกัน ซึ่งกันและกันหมายความว่าอะไร
ก็หมายถึงว่าอาจารย์รักพี่แต๋วพี่แต๋วก็รักอาจารย์ตอบ
ต่างคนต่างรัก
ดีมากนะฮะแสดงว่าความรักเนี่ย
ไง
ที่พระเยซูกำชับให้พวกสาวกหรือพวกเราทำเนี่ยจะต้องเป็นความรักที่เป็นการกระทำต่อ
กันและกัน
กันและกันไม่ใช่เป็นการกระทำที่เราเองทำเพียง ฝ่ายเดียวเหมือนกับว่าตบมือข้างหนึ่ง
ไม่ได้
ไม่ดัง นะการตบมือต้องมีอะไรครับ
สองข้าง
สองข้างด้วยกันพระเยซูคริสต์บอกกับสาวกแล้วก็บอกว่าเจ้าทั้งหลายคำว่าเจ้าทั้งหลายเนี่ยใช้หลายคำหลายคำเจ้าทั้งหลายเจ้าทั้งหลายแล้วก็ใช้คำว่ารักซึ่งกันและกันนะรักซึ่งกันและกันซึ่งกันและกันไว้ถึงทั้งหมด3ครั้งด้วยกันนะเพื่อการบอกให้กับพวกเราว่าทุกๆคนที่ตัวเองเป็นคริสเตียนจะต้องแสดงความรักต่อ
กันและ
กันและกัน พระเยซูคริสต์บัญชาพวกเราพระองค์ทรงสั่งพวกเราทุกๆคนให้เราแสดงความรักไม่ใช่เราเพียงแต่มาโบสถ์และเราคาดหวังความรักจากใครครับ จากพี่น้องของพวกเราเท่านั้นแต่เราทุกๆคนจะต้องพยายามที่จะทำไมครับแสดงความรักให้กับพี่น้องของพวกเราด้วย
ให้
นะ ผมคิดว่าถ้าเราทำอย่างนี้แล้วเนี่ยคริสตจักรน่าอยู่ไหมฮะ
น่าอยู่
โอ้น่าอยู่คริสตจักรเราเนี่ยน่าอยู่ทีเดียวนะ ให้เรามาดูนะ พระเยซูพูดต่อ นะบอกว่าเรารักเจ้าทั้งหลายมาแล้ว อย่างไรเจ้าจง
รักกัน
รักกันและกันด้วย
นะ
อย่างนั้นเราได้เห็นความจริงอะไรที่นี่
รู้สึกเป็นแบบอย่าง
พระเยซูเนี่ยรักเป็นอะไรครับ แบบอย่าง เรารัก อย่างไร และพระองค์บอกว่าให้เรา
รักอย่างนั้น
รักอย่าง นั้น พระเยซูคริสต์รักอย่างไร พระองค์ต้องการที่จะให้เรารักแบบอย่างนั้นนะพระเยซูนี้เนี่ย
พระเยซู
ถ้าจะพูดแล้วเนี่ยเป็นครูสอนที่ยิ่งใหญ่มากเพราะว่าพระองค์ไม่เคย บอกให้พวกเราทำ ในสิ่งที่พระองค์ไม่เคยเลยครับ
ใช่
พระองค์ทรงสอนสาวกให้ถ่อมใจ พระเยซูทำเป็นแบบอย่างให้กับสาวกในบทที่13คือพระองค์ทรงอะไรครับ
ล้าง
ล้างเท้าพวกสาวกพระเยซูสอนสาวกให้อธิษฐานให้เห็นถึงความสำคัญของการอธิษฐานแล้วพระเยซูคริสต์ก็ทำเป็นแบบอย่างโดยที่พระองค์ตื่นแต่เช้าขึ้นมาขึ้นไปบนภูเขาและอะไรครับ
อธิษฐ
อธิษ และพระเยซูคริสต์บอกพวกสาวกให้รักซึ่งกันและกันและพระองค์เนี่ยก็ทำเป็นแบบอย่างให้กับสาวกโดยที่พระองค์แสดงความรักให้กับอะไรครับสาวกของพระองค์ พี่น้องครับพระเยซูจึงเป็น อาจารย์ หรือเป็นพระเจ้าที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพวกเราทุกๆคน นั้นผมอยากจะถามพวกเราว่าพระเยซูคริสต์รักพวกเราอย่างไรครับ
รัก
พระองค์
รักจนพระองค์ต้องเสียสละชีวิต
ความรักเนี่ยลักษณะเนี่ยถ้าเราจะพูดถึงนะความรักที่เราเห็นในตัวของพระเยซูนี้นะคือการเสียอะไรครับ
เสียสละ
โอ้เสียสละ ความรักไม่มีอะไรในยอห์นบทที่3ข้อที่16บอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรง
รักโลก
รักโลกจนได้
ประทาน
ประทานหมายถึงว่าความรัก นะของพระเจ้ารักเรามากจนกระทั่งพระองค์ได้ทรง
ประทาน
ประทานพระองค์ทรงให้ นะครับเพราะฉะนั้นเราบอกว่าถ้าเราเองจะรักพี่น้องของพวกเราเราเองจะต้อง แสดงออกโดยการ ให้ เป็นไปไม่ได้ที่เราเองบอกว่าเราปากได้รัก เหมือนยอห์นจึงพูดว่าอย่าให้เรารักกันและกันด้วยคำ พูดแต่ทรงรักด้วยการกระทำ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเองเนี่ยให้เราให้อะไรได้บ้างครับกับพี่น้องของพวกเรา ในทางปฏิบัติเวลาเราโบสถ์เราจะแสดงความรักโดยการให้คืออะไรครับ
ให้อธิษฐาน
โอ้โหดีมากอธิษฐานเผื่อกันการที่เราจะรู้ว่าเราอธิษฐานเผื่อกันได้เราต้องเข้าไปทำไมครับ ถามพี่ครับน้องครับคุณปู่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอามีอะไรครับที่จะให้ผม ให้ดิฉัน อธิษฐานเผื่อ นอกเหนือจากให้คำอธิษฐานแล้วมีอะไรครับ ให้การช่วยเหลือนะครับบางครั้งเราเองตกทุกข์ยากได้ลำบากบางครั้งมีปัญหาบางครั้งเนี่ยต้องการที่ให้เราไปส่งเพราะไม่มียานพาหนะนะครับหลายคนสมาชิกทางด้านโน้นหรือบางครั้งเขากำลังเนี่ยต้องการความช่วยเหลือเราต้องให้ความช่วยเหลือ เราให้อะไรครับ
คำหนุนใจ
ให้คำหนุนน้ำใจโอมาโบสถ์เห็นเขาหน้ายาวเหมือนมะละกอแขกดำสงสัยต้องมีอะไรครับ
โอ้อร่อยนะอาจารย์แขกดำ
เราเข้าไปทำไมครับ ยิ้มโอ้เรารู้ไหมการยิ้มนี่เนี่ยเป็นการหนุนน้ำใจชนิดหนึ่งเข้าไป ถามเขาหนุนน้ำใจเขาให้กำลังใจกับเขาทำไมครับให้เขามีอะไรครับกำลังในการทำไมครับดำเนินชีวิตต่อไปไม่มีใครเป็นที่เป็นคริสเตียนที่ขึ้นสูงพุ่งขึ้นทำไมครับตลอดบางครั้งมีชีวิตที่บางช่วงบางครั้งบางตอน บางเวลาทำไมครับมีเริ่มมีลงบ้าง มีขึ้นมีลงแต่เอาช่วงที่เราลงนั่นเองเนี่ยเพื่อนเราก็จะไหมครับ
แต่เราจะขึ้นจะลงเรามีพระเจ้าเราก็มีความหวังมีสันติสุข
เอเมนนะ เอเมนเรามีพระเจ้าที่คอยช่วยเราภาพนี้เป็นภาพที่ดีมาก การเสียสละ ไม่มีอะไรครับความรักภาพอันหนึ่งที่บรรยาย
Yeah,
ที่ดีที่สุด พูดถึงแก่นหัวใจของความรักที่พระเจ้ามีต่อเรา นะก็คือการเสียสละเห็นไหม มดเนี่ยมันข้ามได้ไหมฮะ
เพราะตัวมันน้อย
จากข้างหนึ่งไปอีกข้างหนึ่งไม่ได้มันต้องมี
But
เพื่อนมันคน
they compare
กี่คนนะ
หลายตัว
หลายตัวที่ทำไมครับ เป็น
your hand across the
ช่วยเหลือ กัน
สะพาน
Chasm.
บางครั้งเนี่ยเพื่อนเราเองกำลังผ่านความทุกข์ยากลำบากผ่านไม่ได้เราเองบางครั้งจะต้องยอม เสียสละ ให้เพื่อนของเราเพื่อที่จะส่งเขาให้ผ่านไป เสียสละ เราเสียสละอะไรบ้างเราเสียสละเวลา
One of those
เราเสียสละทำไมครับเงินทองของพวกเราพระคัมภีร์พูดถึง บอกว่าให้เราทำไมครับ เห็นคนหนึ่ง
Because Christ is the bridge.
มี ความขัดสนแล้วยังใจจืดใจดำโอ้คำพูดนี้ดีมาก
Without Christ, it's no bridge
ไม่สงเคราะห์ เขา
across to.
เราก็อยากความรักของพระเจ้านั้นจะดำรงอยู่ในชีวิตของผู้นั้นเนี่ยได้อย่างไร ให้คำเนี่ยมาเยี่ยมเยียนพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเห็นคนหนึ่งเนี่ยกำลังติดคุกอยู่ตกทุกข์ยากได้ลำบากเนี่ยเราเองจะต้องไปทำไมครับไปเยี่ยมเยียนเขา เราสามารถที่จะให้นะครับ ความรักของพระเยซูคริสต์เนี่ยมีผมเองเห็นนอกจากเสียสละแล้วมีอีกสองอย่าง อันที่สองเนี่ยคือยกโทษ โอ้ยกโทษนี้ผมคิดว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่
They got so much
พระเยซูคริสต์ยกโทษให้กับเราไหมฮะ
It's
ไม่
ยกโทษให้กับเราแล้วบางครั้งพี่น้องทำผิดต่อพวกเราเนี่ยเราต้องยกโทษให้กับเขาไหมฮะ
ต้อง
ยกโทษให้เขาบางคนเนี่ยบอกโอ้ถ้าคนนี้นะทำกับผมเจ็บมากนะครับขอพระเจ้า จุดจุดจุด แก้แค้นลงโทษ พระเจ้าการแก้แค้นเนี่ยพระเจ้าเป็นคนจัดการ ถ้าผู้นี้เนี่ยมาโบสถ์ฉันจะ จุดจุดจุด
ไม่มา
ไม่มา อยู่ด้วยกันไม่ได้ นะ พระเยซูคริสต์เนี่ย วันสุดท้ายตอนชั่วโมงสุดท้ายวินาทีสุดท้ายอยู่บนไม้กางเขนพระองค์คำอธิษฐานของพระองค์มี7คำด้วยกัน คำหนึ่งพระเยซูคริสต์บอกว่าข้าแต่พระบิดาโปรด ยกโทษให้กับ เขาเถอะเพราะเขาเองไม่รู้ว่าเขาเองได้กระทำ อธิษฐานเผื่อศัตรูที่กำลังทำไมครับ กำลังทำกับพระองค์ เขาทำกับพระองค์เพราะเขาไม่รู้พี่น้องทำกับพวกเราเพราะว่าเขาเองไม่รู้ เขาไม่รู้ว่าเขาเองทำผิดต่อพวกเรา นะ เจ้าทั้งหลายจงรักกันและกันเหมือนอย่างที่เรารักเจ้าทั้งหลายมาแล้วอย่างไรเจ้าจง
ทำอย่าง
รักซึ่งกันและกันอย่างนั้น รักแบบที่พระเยซูคริสต์รักเรา พระองค์ความรักของพระองค์คือเป็นความรักที่เสียสละความรักของพระองค์เป็นความรักที่อดทนความรักของพระองค์เป็นความรักที่ยกโทษ ผมคิดว่าไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้3คำนะ ข้อต่อไปครับข้อสุดท้ายข้อที่35ให้เราอ่านพร้อมกันครับ ถ้าเจ้าทั้งหลายรักกันและกันดังนี้แหละคนทั้งปวงก็จะรู้ได้ว่าเจ้าทั้งหลายเป็น
สาวก
สาวกของเราแปลกมากเวลาเราเองจะรู้ว่าคนนี้เนี่ยเป็นมุสลิมเรารู้ได้จากอะไรครับ ถ้าเรารู้ว่าคนนี้เป็นพุทธเรารู้ว่าเขาเองทำยังไงฮะ
อยู่ด้วยกัน
นะเขาเองอาจจะต้องไปตักบาตรไปบวชไปอะไร แต่ว่าพระเยซูกลับพูดบอกว่าเขาเองเนี่ยจะรู้ว่าพวกเราเวลาเราอยู่ในที่ทำงานเวลาเราอยู่ในที่ออฟฟิศเราอยู่ในที่ที่อะไรครับที่ใดก็ในโรงเรียน หรืออยู่ที่ใดก็ตามหรือทำธุรกิจใดก็ตามเขาจะรู้ว่าเราเองเป็นสาวกที่ติดตามพระเยซูคริสต์เป็นลูกศิษย์ของพระเยซูเนี่ยรู้ได้จากการที่เขาเอง มีอะไรครับความรัก ไม่ใช่ว่าไปอยู่ที่ไหน คนนั้นเห็นแล้วโอ้โหนี่มันทำไมครับจุดจุดจุด เนี่ย ความรักครับพี่น้อง ความรัก เรารู้ เราอยู่ที่ไหนก็ตาม เราเองทำไมครับมีความรัก ของพระเจ้า ความรักเนี่ยเป็นคำพยานที่ยิ่งใหญ่ ความรักเนี่ยพูดดังที่สุด กว่าคำพูดนะไอ้กว่าการดังความพูดเสียงดังที่สุดชัดเจนที่สุด เวลาเราไปเป็นพยานให้กับคนอื่นเนี่ยโอ้โหพูดชักแม่น้ำทั้งห้า ถามว่ามาเชื่อไหมส่วนมากไม่เชื่อหรอกถ้าพระเจ้าไม่ได้ทำงานในใจของเขาแต่ว่าเมื่อเขาเองมาที่โบสถ์มาอยู่กับพวกเราเห็นพวกเราช่วยเหลือแสดงความรักกับเขานี้เนี่ยเขาเองจะทำไมครับ มาเชื่อในพระเจ้า มีคริสตจักรแห่งหนึ่งผมเคยไปตอนที่เป็นนักศึกษาอยู่ไปผมตกใจเลยนะเข้าไปในคริสตจักรแห่งนั้นที่นะมโนรมใครเคยไปมโนรมอ่ะ จังหวัดอะไร
จังหวัดมโนรม
จังหวัดมโนรม ปรากฏว่าคริสตจักรนั้นนะเป็นคริสตจักร ที่แต่ละคนนี้นะ เป็นคนโรคเรื้อนเวลาเขาร้องเพลงเขาตบมือเขาอย่างนี้ พอกินอาหารเสร็จไอ้พอจะรับประทานเสร็จกินอาหารโอ้โหเขาเรียกผมกินผมกินไม่ลง นะแต่ว่า คนที่อยู่ที่นั่นมันเป็นไรนะสุชาติ เลยช่วงระยะเวลาการติดต่อเขาบอกว่า ไอ้นั่นน่ะเชื้อโรคเรื้อนไม่ติดต่อพวกเรานะแต่ทุกคนเนี่ยมีจมูก จมูกไม่มีแบ่งมือนี่หงุดหงิดนะแล้วมีแผลตามตัวรอยแผลเป็น แล้วคริสเตียนที่นั่นนะโอ้โหเวลาเขาร้องเพลงโอ้ยมีความสุขมากยิ้มนะฮะแต่ถ้าจะเข้ามากอดเราเวลาแต่ขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ได้มากอดผม แล้วปรากฏว่าทุกคนเนี่ยถามได้เลยว่าเขามาเป็นคริสเตียนเพราะอะไร ก็เพราะว่าเขาเห็นความรักเห็นความรักที่ไหนโอ้โหเขาบอกว่ามีคนหนึ่งขึ้นมา เขาบอกว่าเขาเห็นความรักของ
No, it
มิชชันนารี
is
OMF
somebody
ที่เข้ามา
have to
ทำยังไงรู้ไหม เขาให้ คนที่เป็นโรคเรื้อนนั่งแล้วก็เขาเอาเก้าอี้เล็กๆเนี่ยนั่งแล้วก็เอาสำลีนะครับหยิบสำลีเนี่ยมาล้างแผลของพวก โรค โอ้โหคนโรคเรื้อนเหล่านี้ร้องไห้เลยเห็นสิ่งที่พวกมิชชันนารีฝรั่งตา น้ำข้าวใช่ไหมครับทำกับเขา เขาบอกเขาไม่เคยเห็นใครทำไมครับแบบนี้ที่ทำกับเขามาในตลอดชีวิต เป็นฝรั่ง มาจากประเทศอเมริกาอังกฤษบ้าง แสดงความรักกับเขาจนกระทั่งหัวใจเขานี้เนี่ยยอม เชื่อพระเยซูคริสต์เจ้า เราเคยเห็นอย่างนี้ไหมพระเยซูคริสต์บอกว่าถ้าเจ้าในเงื่อนไข รักกันและกัน นะ ดังนี้แหละเขาจะคนทั้งปวงคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าเขาจะรู้ว่าเราเป็นอะไรครับ สาวกของพระเยซูคริสต์เจ้าถ้าคริสตจักรของพระเจ้าถ้าพวกเราทุกๆคน อยู่ในโบสถ์เนี่ยเรารักกัน เขาจะเห็นพระคริสต์ในชีวิตของพวกเราและเขาเองก็จะมาทำไมครับเชื่อในพระองค์เราเองอยู่ในที่ทำงานกับเพื่อนของพวกเราถ้าเราเองมีความรักสำแดงความรักของพระเจ้าให้กับเขาแล้วเนี่ยโอ้โหเขาจะรู้ว่าโอ้ยพวกคริสเตียนดีจริงๆทำยังไงผมจะมาเป็นคริสเตียนหรือหนูอยากจะมาเป็นคริสเตียนจริงๆโอ้อยากเป็นก็ดี ใช่ไหม อันนั้นสิ่งที่พระเยซูกำชับพวกสาวก พระเยซูบอกกับพวกสาวกว่า เราให้บัญญัติใหม่ไว้กับเจ้าทั้งหลาย บัญญัติใหม่ที่เราให้เจ้าทั้งหลายคือให้เรารักกันและกันอีกไม่นาน ฉันจะไปแล้วพวกแกจะอยู่ที่นี่ในโลกนี้ ขอกำชับพวกเจ้าทุกคนที่เป็นสาวกคือให้รักกันและกัน อัครสาวกของพระเยซูมี12คนคนหนึ่งทรยศ11คน11คนทั้งหมดทุกคนตาย ต้องเสียอาชีวิตของตัวเองตายหมดยกเว้นคนหนึ่งที่แขนตายก็เนื้อคือใครล่ะ อัครสาวกยอห์นเนี่ยทุกๆในช่วงชีวิตสุดท้ายของท่านที่คริสตจักรเอเฟซัส เวลา คนเทศนาจบแล้วก็บอกว่าท่านยอห์น ท่านมีอะไรบ้างที่อยากจะพูดบอกกับพวกเรา ยอห์นก็เดินออกมาข้างหน้าบอกว่า พี่น้องทั้งหลาย เจ้าทั้งหลายจง
You
รักกันและกัน
This is you
และยอห์นก็กลับไปที่นั่น
that.
อีกอาทิตย์หนึ่งก็ผ่าน มา
Because when you write the
เขาก็ทำแบบเดียวกันยอห์นก็ออกมาพูดคำซ้ำ
Gospel
กันเหมือนกัน
John.
พี่น้องทั้งหลาย เจ้าทั้งหลายจงรักกันและกัน แล้วจนกระทั่งวันสุดท้ายยอห์นสละชีวิตยอห์นพูดอย่างนี้ทุกๆ อาทิตย์
You write the
เจ้าทั้งหลายพี่น้องทั้งหลายจงรักกันและกัน
Revelation. Revelation.
เพราะฉะนั้น
First and third John.
อัครสาวกยอห์นจึงเป็นอัครสาวกแห่งความอะไรครับ แห่งความรัก ความรักนั้นยิ่งใหญ่ที่สุด พระคัมภีร์พูดว่า3สิ่งในชีวิตของคริสเตียนนั่นก็คือความรัก ความเชื่อกับความ หวังใจ แต่ความรักนั้น ใหญ่
Yes.
ที่สุด เราต้องรักกันพี่น้อง
Love is the highest.
เรารักยากรักไม่ได้ แต่ว่าพระเจ้าพระวิญญาณที่อยู่ในชีวิตของเราจะช่วยเราให้เราสามารถที่จะ รักได้
That's the need
ให้เราร่วมใจ กันอธิษฐาน
to love. Yeah.
พี่น้องครับ ผมอยากจะ ถามพวกเราทุกคนมีใครบ้างครับที่เราเอง ยากที่จะรัก เขา ขอให้เรา อธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเติมหัวใจของเราให้เต็มไปด้วยความรักของพระองค์ ช่วยเราที่จะรักเขา ข้าแต่พระเจ้าที่รัก ถ้าพระองค์ยอม ขอพระองค์เติมหัวใจของเรา ช่วยเราโดยทางพระวิญญาณ ที่เราจะรัก และรักพี่น้องของพวกเราทุกคน รักพี่น้อง ของพวกเราแม้ว่าเขาเองจะได้ทำสิ่งที่ไม่ดีกับเรา และไม่ถูกต้องแก่เรา รักแม้กระทั่งศัตรู เติมหัวใจของพวกเราด้วยความรักของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ให้เรามา ร่วม